สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามในบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องงัวหลายพี่น้องคึกคักแห้งงัว เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสว่างวัวงามเฮาสิได้พาพี่พาน้องออกเลาะชมแล้วก็ออกเปิดราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของเนาะพี่น้องเนาะว่าราคางัวมื้อนี้สิเป็นจังไดราคาสิขึ้นสิลงเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะราคางัว คือคาดว่ามื้อนี้คาดว่าเด้อพี่น้องจะขยับขึ้นพอสมควรป๊าดเบิ่งงัวงามบาดนี้พี่น้องป๊าดงัวงามเพิ่นสมัยก่อนเป็นแสนน้อยคำนั่นนี่เนาะ <laughs> ซุมื้อนี่สิเท่าใดเดี๋ยวสิถามเพิ่นงามอีหลีลูกพ่อดังเด้นี่แต่งเขามาเรียบร้อยแข้งขาตนโตลูกพ่อใดคือคำนี่
ได้ครับ
นี่
เออ ยังนอกผมไปจำบ่ได้
เออเพิ่นจำบ่ได้เนาะแต่ว่างามละตันละลูกพ่อดังสายพัฒนาตนโตหนาคักเรื่องน้ำไตแข้งขาสีแดงเข้มคักแดงจัดขนาดเลยพี่น้องท้ายสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเลยเป็นงัว สายเลือดสูงเลยพี่น้องเนาะสายพัฒนาเพิ่นเปิดเท่าใดครับนี่
ได้ครับแปดสิบห้าครับแปดหมื่นห้าคุยได้ต่อได้
นี่เปิดเท่า แปดสิบห้าแปดหมื่นห้าพัน คุยได้ต่อได้แปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แปดหมื่นห้าพันงัวงามเพิ่นพี่น้องอุ้ย ตาก้อนนี่หลายแสนนี่พี่น้องงัวตัวนี้เพราะว่าลูกพ่อดังสายพัฒนาเบิ้งหน้าตาตนโตเพิ่นก็ได้พี่น้องเลี่ยมโตเบิ้งเลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องเลี่ยมจัดอีหลีงามอีหลีพี่น้องการยืน สุดยอดสุดยอดแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงัวงามซุมื้อนี่หายากได้ราคางัวแปดสิบห้าถ้าบ่อีหลีเติบพี่น้องบ่กล้าเปิดไว้แปดสิบห้าเด้พี่น้องถ้าบ่งามอีหลีอันนี้แสดงว่าเพิ่นนี่มั่นใจในงัวเพิ่นอีหลีแปดหมื่นห้าพัน ขาแข็งจัดเลยพี่น้องตนโต อุ้ย ลูกพ่อนอกแน่นอนเลยพี่น้องดังขนาดแปดห้า อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองพี่น้อง
ครับคุยกันได้ต่อได้ยิ่งต่อยิ่งลด
คุยกันได้ต่อได้ ยิ่งต่อยิ่งลดยันนี้จากกันกับพ่อเพิ่นว่าแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาสุดยอดสุดยอดเลี่ยมโตท้ายงามตนโตงามเบิดพอ
ครับผม
พ่อดังแต่ว่าเพิ่นจื้อตาซื้อพ่อเพิ่นบ่ได้แต่ว่าพ่อดังแน่นอนนะพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอด
ครับพ่อเจริญครับ
อ่ะ พ่อเจริญเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันมานครับผมเบิ่งพ่อพันธุ์ดังพ่อพันธุ์ใหญ่ของหอยมีพี่น้อง อู้ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะเพิ่นเอาไปเวียดแล้วพี่น้อง เอาไปเวียดแล้ว หกสิบเก้าเพิ่นขายไปอู้ยตัวบักใหญ่หกสิบเก้า พอพันใส่งานได้เลยพี่น้องเพิ่นสิเอาไปผสมทางเวียดนามพุ่นละยาวอาลาดตนโตที่ดีหกสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นอ้อเพิ่นขายไปเด้อพี่น้องราคาขายรู้สึกว่าเพิ่นเคยเปิดไว้เจ็ดสิบห้า ก็ต่อรองได้เนาะเหลือหกสิบเก้าเพิ่นต่อรองกันได้พี่น้องเนาะ สายหูเปิดเท่าไหร่นะครับนี่
สายหูเปิด สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ
ครับผม
พอพันเนาะพอพันสายหูได้เด้พี่น้องแต่ว่าลายแฟนซีหูยาวหกสิบได้ประมาณหูเจียวงามครับพี่น้องเบิ่งหูเพิ่นพี่น้อง พอพันอนาคตพอพันสายหู ลายแฟนซีหายากพร้อมเด้พี่น้องลายนี่ลายหายากพร้อมสายหูเลยพี่น้องพูดอ่ะ ตนโตเพิ่นบ่มีตำหนิหยังว่าซั่นมีแต่ลายแฟนซีเพิ่นตะนอกเพิ่นพี่น้องบอยอุบลว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ถ้าญาติบอยอุบลแต่ว่าบอยอุบลเพิ่นสีแดงจริงๆนี่พี่น้องอันนี้ลายโอ้เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้ได้เบิ่งตนโตดีอยู่เด้พี่น้อง สามหมื่น ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ต่อรองอู้หู
รูดได้อีกอยู่ครับ
ลดได้อีกอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าอย่าหนีจากกันต่อรองได้ของซื้อของขายเพิ่นว่า
เงินสามหมื่นของ
โอ้แต่ว่าหายากได้ลายแนวนี้พี่น้องลายแฟนซีพ่อพันธุ์สายหูหูยาวหกสิบได้เนาะประมาณโดยประมาณพี่น้องใบงามใบเขียวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เฮ้ยเบอร์โทรพอดีผมอยู่บ้าน
โอ้ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์มาจากบ้านใด
พนมไพรนี่ครับ
พนมไพรเฮานี่เนาะโอ้งัวงามอยู่พี่น้องงัวงามเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง
สายเก่าครับสายเก่า
โอ้พี่เด้อสุดยอดพนมไพรอุ้ยงามพี่น้องยืนเท่เลยเสียดายเพิ่นบ่มีอย่าบังหูมันกันนะโอ้เบิ่งหูพี่น้อง สายหู สามหมื่น เพิ่นเปิดไว้สายแฟนซีพี่น้องต่อได้อีกคนน่ะบุ้ยพี่น้องงามอีหลีพูดน่ะ โอ้สวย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 รอรออ่ะ ขออนุญาตลูกตัวนี้ขอพูดหลายๆเด้อครับผม
ครับนี่ก็สายสายคือกันสายหูครับผมงาม
โอ้มานำกันหูคือกันงามสายเท่าหู
โฮโตครับโฮโต
อุ้ยเบิ่งหูพี่น้องหูเกลียวแม่พันธุ์สายหูสีเท่าสูงร้อยหกสิบบวกร้อยหกสิบห้าได้เนาะอุ้ยพูดน้องสูงไงเนาะสูสีเนาะพูดอ่ะพูดอ่ะอุ้ยสูงอีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอดแม่พันธุ์สายหู ขาวสาดเด้พี่น้องขาวสาดครับเบิ่งหูเพิ่น เกือบหกสิบได้พี่น้องหกสิบได้หูหูเชื่องเชื่องสายหูสายโค้งสร้างเบิ่งหูเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าสวยเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอ่าสายหู สุดยอดสุดเปิดเท่าไหร่ลูก
สี่หมื่นพันครับผม
สี่หมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องสี่หมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจสายหูท่านนรงค์จากนครสวรรค์หูใหญ่หูเกลียวงามพี่น้องอันนี้พอพันสายหูอันนี้แม่พันสายหูอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
เจ็ดเจ็ดสามสาม
เจ็ดเจ็ดสามสามพี่น้องเพิ่นเอามาอยู่ไกลกันพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เพิ่นมาจากข้ามเขื่อนแจวยโสธรเฮาใบงามใบเกลียวสายหูแม่พันธุ์สี่สิบสองเนาะ
สี่สิบเอ็ดครับ
เออสี่สิบเอ็ดเนี่ยไปขึ้นในเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมมาเบิ่งสายหู ตัวผู้สายหูบ่หูของห้อยหอยผู้ใดผู้น้องอุ้ย สายหูพอพันธุ์สายหูพี่น้องหูยาวประมาณหกสิบได้พี่น้องพูดนะ ยาวงามท่านณรงค์ รอๆพี่น้องเบิ่ง ไงเงาใบยาวครับพี่น้อง สุดยอดเลยรอครับพี่น้องอุ้ย เบิ่งพี่น้องรอ เขาในห้อยป่ะครับ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่เนาะครับผมตัวนี้
เปิดไว้สองหก
สองหมื่นหกบุ้ยตัวบักใหญ่พี่น้องสายหู หูนี่หกสิบได้พี่น้องหกสิบเส้นได้พูดนะเบิ่งรอๆเลยพี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์สายหูซึ่งสายหูมีคนถามหาแต่ว่าหายากพี่น้องในตลาดหายากยาก บ่แม่นสิมีตัวเดียวบ่มื้อนี้
ตัวเดียว
<laughs> ในตลาด รอสุดในตลาดสายหูเฮาพี่น้องสองหกเพิ่นเปิดไว้ป๊าดโตบ่น้อยเด้พี่น้องสูงร้อยเกือบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบห้าบวกแน่นอนความสูงเพิ่นพี่น้องยืนเทอเลอเบิ่งพี่น้องรอรอเบิ่งกะคักเบิ่งใบเพิ่นพี่น้องใบใหญ่ใบเกลียวสวยรอสำหรับสายหูผู้มักสายหูพี่น้อง
หยุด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 
อ่ะสองหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไส
มาจากคนท้องนี่แหละครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับผม
โพนทองร้อยเอ็ดสายหูพี่น้อง อุ้ยรอๆเลยสองหก อ่ะตัวนี้แม่นอยู่บ่
ตัวนั้นคนครับ
โอ้เดี๋ยวของในหอยเพิ่นเนาะอ่ะ
ว่าคนนั่งอยู่โต๊ะ
ตัวนี้ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เก้าแปด
เก้าแปด
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่งพี่น้องท่านณรงค์จากนครสวรรค์สนใจได้ให้เพิ่นสมใจแล้วมื้อนี้คันสนใจโทรมาเด้อครับตามเบอร์นี่โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นเปิด สองหมื่นหกพัน เนาะ สองหมื่นหกพัน รอๆเอาไปใส่หญ้าใส่หัวหันเข้ามาเต็มนี่บ่น้อยพี่น้องเพราะว่างัวสายหูคืองัวโค้งสร้างเนาะโค้งสร้างใหญ่พี่น้องอู้ยสุดยอดสุดยอดหูสายเพิ่นอยู่บ่
บ่รู้จัก
บ่ฮู้เนาะเพิ่นซื้อมาบ่ฮู้สายอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมลูกมีเติมงามงัวมาจากเดชพี่น้องงามงามสายเลี้ยงแล้วพี่น้องมื้อนี้ราคาสิเบิ่งใดสายเลี้ยงเพิ่นเดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นแม่ลูกลูกแม่ลูกงามนี่แม่เพิ่นลูกเพิ่นก็งามนี่ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องมาจากเดชเลยครับ อุ้ยลูกพ่อดังลูกพ่อใดเหรอ
ตัวนี้ลูกวีโอโลโจ
โอ้ วี แอล โลโจพี่น้อง วี แอล โลโจสายนอก อุ้ยเปิดไว้เท่าใดโคมนี่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเก่าครับ
ห้าสิบเก้าโคมนี่พี่น้องลูกสาวปุ้ยพี่น้อง แต่ลูกสาวเท่าใดเหรอ เพิ่นหรือเพิ่นบ่แยก โอ้ห้าสิบเก้าแม่ลูกลูกแม่ลูกงาม ห้าสิบเก้า วี แอล โลโจดิพี่น้อง วี แอล โลโจพ่อนอกพี่น้องสุดยอดแม่สายพัฒนาไปอีกแล้วโคมนี่เท่าใดบาดนี้
พวกนี้ก็ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าเท่ากันลูกสาวไผบาดนี้
สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แม่ท้องสี่เดือนห้าสิบเก้าเท่ากันป้าดพี่น้อง ราคางัวเพิ่นมาจากเดชอุดมนั่นเด้พ่อศักดิ์ไปเบิ่งลูกมัน
ห้าสิบเก้าครับ
<laughs> สองตัวนี่แม่นั่นลูก ลูก วี แอล โลโจลูกพ่อนอกเด้
ห้าสิบเก้าคือกัน
ห้าสิบเก้าแม่ท้องแล้วท้องพ่อใดฮึ
ห้อง สมไอ้ไอ้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไว้เจ้าช็อกโกแลตอันนี้ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องอุ้ยเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกสามสี่
หกสามสี่
เก้าสี่สี่แปด
เก้าสี่สี่แปดเพิ่นมาจากเดชเนาะ
เดียดอุดมครับ
เดชอุดมอุ้ยเดชอุดมง่วงงามมาเบิ่งตัวนี้ วี แอล โลโจพอนอก ตันขนาดพี่น้องท้ายหางจับสูง สี่โตอ่าสี่เหลี่ยมตนโตเหลี่ยมจัดเลยพี่น้องอุ้ยยาวๆหน้าหนาหย่นย่นเข้มขนาดสีเพิ่นพี่น้องน้ำไต่สุดยอดเลย ปาดแม่ธรรมดา แต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องเนาะ
สี่หมื่นเก่าโคโคตรหาหมื่นเก่าโคตร ผมมาหาหมื่นเก่า
อ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม มาเบิ่งสายหู แม่สาวน้อยสายหูเปิดจังไดครับนี่เปิดจังได จักบาท ฮะ สามสามอย่างก่อน สามหมื่นโอ้สามหมื่นเพิ่นอยากได้สามหมื่นเปิดไว้ที่สามหมื่นนี่พี่น้องเปิดราคาสามหมื่นแม่สาวสายหู เบิ่งหน้าตาสายหูเด้อพี่น้องแต่ว่ามีร่องรอยจังหน่อยพี่น้องแข้งขาโบดเต็มพิกัดหน้าตาโตโตใส่ก่อ แม่นบ่ของไอลี่นี่บ่โอ้สายหูพี่น้องมามื้อนี้ใบเกลียวงามแต่ว่าเพิ่นมีร่องรอยเนาะมีร่องรอยแต่ว่าหายไปแล้วล่ะ โอ้ลูกดวงตะวันโอ้เพิ่นอยากได้สามหมื่นลูกดวงตะวันพี่น้อง อ่ะแต่ว่าเพิ่นมีร่องรอยจักหน่อยหายแล้วเรียบร้อยบ่เป็นอีกเพิ่นว่าเบิ่งความงามของสายหูพี่น้องสายหูทันนรงค์เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้ ของหอยลิจากบ้านอ่าน้องเป่าบ่ฮือ
ก็น้องเป้า
น้องเป่าดอนกระย่อมเฮานี่เนาะอ่าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ เก้า เจ็ด
ศูนย์สองเก้าศูนย์
ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ด หนึ่ง หกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ เท่าใดก่อนราคาทบทวน สามหมื่น สามหมื่น ซื่อๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ครับเพิ่นนะขอบคุณหลายๆหมานครับผม ได้จะได้มาพ่อพรมื้อนี้
นี่ครับแม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกแม่บักใหญ่ลูกปาดมาเบิ่งลูกสาวพ่อพรบัด โอ้ยพี่น้องลูกสาวงาม แข้งขาตนโตหน้าตา
ดีครับ
โอ้ย สายเท่าสายพัฒนาเนื้อหนังมังสาสายเท่าบ่ต้องห่วงนี่แม่เพิ่นพี่น้อง
ครับแม่
เอ้ยแม่เพิ่นจ่ายลูกงามขนาดเลยโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอดโคมนี่เปิดเท่าไหร่
สี่สามครับ
สี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอนาคตลูกสาวเพิ่นสายพัฒนาพ่อใดฮู้บ่
นะ
พ่อใดนี่
จับไม่รู้
แต่ว่างามเนาะงามแห้งพี่น้องนี่แม่เพิ่น สี่สิบสามเนาะโอ้ยพี่น้องพ่อต่อรอง
แม่กับมานแล้วครับ
แม่ท้องแล้ว
ครับห้าเขาห้าเดือนแล้วครับ
เออโอ้ยพี่น้องนี่ลูกสาวนี่แม่ท้องแล้วสี่สิบสาม สองตัวสามหัวใจลูกสาวงามพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
สี่เจ็ดหก
สี่ เจ็ด หก
สามเก้าเจ็ดหก
สาม เก้า เจ็ด หกพี่น้องลูกสาวงามขนาดสี่สิบสามแม่ลูก แม่ท้องแล้ว งามงามพี่น้องลูกสายดังกันแล้วกันพ่อนี่เพิ่นงามอีหลีพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับ
สี่สิบสามเลยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้โอ้ยราคางัวมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องมีแต่ตัวงัวงามมื้อนี้โอ้ย อ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่น คันแยกเท่าใด
ฉันแยกกันเอา แปดพัน
หมื่นแปดพัน โอ้สิบแปดเป็นตาสื่อของเพิ่นอยู่พี่น้องมันงามสิบแปดถ้าแยกพี่น้องเฉพาะแม่ลูกนี่สิบแปดถ้าเพิ่นแยกพี่น้อง สุดยอดสุดยอดราคางัวอ่ะมันมาเด้อพ่อพันเด้ออ่ะนี่จักบาทครับนี่ หมื่นสองพันโอ้ยพี่น้องตัวบักใหญ่นี่หมื่นสองพันพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองพันตัวนี้พูดอ่ะ สายเท่าหมื่นสองพัน ปาดในห้อยเพิ่นคือบ่ทันมาเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ หมื่นสองพัน ในห้างบ่ทันสนบ่
ห้าพันโอ้ยหมื่นสี่ห้าร้อยก็ขาย
โอ้คันต่อรองเออ ในห้างคือบ่ทันมาเอาเนาะมันคือราคาบ่ถึงเนอะ โอ้บ่ อืมบาทนี่สิขายเพิ่นว่า หมื่นสิบห้าร้อยก็สิขายเพิ่นว่า งามอยู่เด้พี่น้องสูงสายเท่าพี่น้องสายเท่าโบเต็มพิกัดเขาเอิ้นโบเต็มพิกัดแต่ว่าขายเป็นสายเนื้อเลยพี่น้องบักคูน้อยตัวนี้อ่ะหมื่นกับสิบห้าร้อยก็ขายเพิ่นว่านี่ต้นโตดีเอ้าเบิ่งคักๆพี่น้อง ท่านผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องแต่ว่าสายเท่าเหรอเนาะพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้า
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้า
สองห้าศูนย์
ศูนย์
หกแปดเจ็ดสาม
หกแปดเจ็ดสามผู้ใดสนใจก็
แปดเจ็ดแปดเจ็ดสาม
เจ็ดแปดเจ็ดสามเนาะโอเคเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สายขุนพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยก็ขายเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้ต่อล่ะเพิ่นลดให้ล่ะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม เอาเนี่ยตัวนี้จักบาทครับนี่
หมื่นสามค่ะพี่
หมื่นสามตัวแม่เนาะแม่สาวหน่อยสายเท่า เขาเขาแต่งเนี่ยเนาะเขาแต่งมาแต่หน่อยพี่น้องเขา
ไม่หัวโลนแต่เกิดเลย
เฮ้ยโล้นบ่
จ้ะ
โล้นธรรมชาติอ๋อโล้นธรรมชาติสวยพี่น้องหน้าสวยสายเท่าพี่น้องสายเท่าอ่า ตนโตบ่ท่านเต็มบันไดขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึง หมื่น
หมื่นสามพันค่ะ
หมื่นสามพันเลยพี่น้องราคางัวท้ายสูงร้อยสามสิบห้าได้หนึ่งหมื่นสามพันขาดน้ำเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มบ่ขาดทุนพี่น้องราคาหมื่นสามเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้พี่น้องสายเทา หมื่นสามพันราคาถูกๆพี่น้องราคาพอต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
จ้ะหกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
หกสามสองหกค่ะ
หกสามสองหกเพิ่นมาจากไส
สายมูลค่ะ
สายมูลเนาะเพิ่นมาจากสายมูลผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
สาม
สองหมื่นสามแม่ลูกลูกแม่เนาะลูกแม่พร้อมสองหมื่นสามงัวบ้านๆเฮาพี่น้องสองหมื่นสามพันแต่ว่าลูกสาวงามๆพี่น้องลูกสาวตันจื้อเลยพี่น้อง ลูกสาว ตันแห้งพี่น้องเนี่ยตันอีหลีพี่น้องนี่ แม่ลูกลูกแม่ลูกสาวงามสองหมื่นสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องตันไปตานายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ตันลูกสาวงามครับพี่น้อง แม่บ้านๆเฮาสองสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่าลูกสาวงามเลยพี่น้องลูกสาวตันดีครับอ่ะสองสามเพิ่นเปิดไว้ของหอยพินเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดสี่หกสาม
แปดสี่หกสามพี่น้องสองสามเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงง่ายงัวแนวนี้งัวบ้านเฮา ปล่อยใส่หญ้าได้ลูกดีบ่ดีลูกแม่แม่ท้องแล้วเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอาสองสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมมันมาน บักผู้ใหญ่สวัสดีครับ ได้งวดรอมา สายเท่า โบดเต็มพิกัดพี่น้องเอาไปพอคุ้มฝูงสายเท่าก็ได้เปิดเท่าไหร่ห้อยแจ็ค สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยโตบักใหญ่เด้พี่น้องสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่โตบักใหญ่สายเท่าพี่น้องพูดนะเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงสายเท่าได้เลย อ่ะถ้าผู้ใดมักสายเท่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องพอพันก็ได้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยได้มาตัวเดียวบ่ห้อยแจ็ค โอ้นี่แม่บักใหญ่นี่เท่าใดเท่านี้ สามเท่าใดเฮ้ สามสองตัวบักใหญ่พี่น้องสามสองนี่ตัวนี้ สามสิบสองถ่ายสูงเกือบร้อยหกสิบพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่ขนาดพูดอ่ะต้นโตแต่ว่าท้องแล้วเด้พี่น้องท้องแล้วใหญ่โค้งสร้างสุดยอดเลยเหลี่ยมโตจัดสายพัฒนา ท้องท้องแรกหรือท้องสองห้อยแจ็ค ท้องสองเนาะท้องสองอยู่พี่น้องท้องสองโตบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะสุดยอดเลยหอยใหญ่เอ่อหอยหลักกำลังถือไว้พี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่ งามของเพิ่นมีแต่งัวใหญ่เหมือนเนี่ยน้อง ท้องจักเดือนก็ลืม สี่เดือนกว่าสิเข้าหาล่ะ สิเข้าหาเดือนแล้วพี่น้องท้องสิเข้าหาเดือนโตบักใหญ่พูดอ่ะสุดยอดสุดยอด อ่ะ เปิดราคาไว้ตัวนี้สองเก้าห้าพอบักใหญ่คือกันพี่น้องพูดอ่ะต้นโตเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันได้ อ่ะบักใหญ่เลย อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้แจ็ค ศูนย์เก้าสาม สามแปดสาม สองเก้าศูนย์หกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองก็ได้โตบักใหญ่ มาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยลักน้ำอ่ะเบอร์โทรห้อยลักน้ำ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดศูนย์แปด
หนึ่งแปดศูนย์แปดพี่น้องโทรมาทั้งห้อยแก๊กก็ได้ห้อยลักก็ได้ตัวนั้นสามอ้อสองเก้าห้าตัวนี้สองอย่างก็
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นเนาะสามสามหมื่นคือกันพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดพี่น้องอ่ะ
สี่สิบกิโล
ส่งฟรี <laughs> สิบกิโลห้อยลักสิจุงไปส่งก็ได้เอาความก็หลายๆจากบ้านน้องอีฟ้ามาบ่ถึงมันพับปันใดเด้ <laughs> เอาโอเคครับผมมันมาเด้อห้อยลักเด้อเห็นหอยออบก็เอาหอยออบก่อน มาเบิ่งหอยออบพี่น้องหอยออบก็ได้ง่วงงามมาต้นโต สวัสดีครับหอยออบแม่สาวหน่อยสูงร้อยถ่ายร้อยสามสิบห้าได้น้ำไตดีสีสันพี่น้องออกเม็ดกับเปลือกเหนียวเนี่ยเปิดเท่าไดหอยออบตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องแม่สาวตัวนี้ยาวเด้พี่น้องยาวอาดลาดต้นโตดีขั้นห้อยออบได้จับละเชื่องโลดจับจังไดมันคือเชื่องครับ <laughs> งัวอยู่หันคือแขน โอ้จับเชื่องทุกตัวเลยห้อยออบได้จับงัวพี่น้องต้นโตดีดีหน้าตาดีสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงได้มาตัวเดียวบ่ ตัวเดียวแขนแขนเพิ่นว่าได้มาเหมือนพี่น้องเบิ่งต้นโตดีแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่างหางยาวพร้อมพี่น้องน้ำไตดีสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาเบิ่งคักๆพี่น้องงัวเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มสายเลี้ยงแหละพี่น้องเพราะว่างัวเพิ่นเชื่องเชื่องทุกตัวได้มาประกันตำหนิเบิดทุกอย่างแหละพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้ครับ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์ห้อยออฟอาจสามารถผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดประกันเบิดทุกอย่างต่อรองได้อีกเพิ่นว่าสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอามันหมานเด้อห้อยออฟเด้อมันหมานครับผม <laughs> มาขออนุญาตสวัสดีครับพอมีอาจสามารถได้มาจังใดมื้อนี้
นี่กับงวดถึกไง
โอ้ยบักเถิกใหญ่เดี๋ยวสิไปเบิ่งบักเถิกใหญ่แม่ลูกบ่นี่เลือกแม่เดียวนี่บ่ลูกเพิ่นโอ้ลูกสาวบ่ ลูกสาวเพิ่นถ่ายเบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องโอ้ลูกผู้บ่ลูกผู้อ่าสูงร้อยสี่สิบห้าได้ต้นโตดีน้ำไตแม่เพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องโค้งดีเดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ ต้นโตดีแข้งขาดี
สวยๆพุ่นล่ะจะกินกาแฟ
หางดีพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งลูกสาวลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเนาะ ลูกชายอุ้ยงามพี่น้องสีสันดีดีลูกชายเพิ่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่ห้อยมีคมนี่
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นกับเจ็ดพันพี่น้องลูกชายงามพี่น้องลูกชายงามอีหลีสีสันเพิ่นต้นโตนี่แม่เพิ่นว่าแต่ลูกแรกเนาะ
หาลูกแม่บ่ได้ครับลูก
สดสดอยู่ ใจก่อน
ลูกแรกหาลูกแม่บ่ได้มื้อนี้
เออได้ลูกผูก็งาม <laughs> งามของเพิ่นอยู่เหลี่ยมโตดียี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อ้าวมาเบิ่งนี่เด้แม่
ตัวนี้เศร้าสามห้าร้อย
ลูกสาว เศร้าสามหาร้อยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องงาม สวยอยู่งัวเพิ่นพี่น้องถ่ายสูงร้อยสามสิบบวกความสูงเพิ่นโดยประมาณเด้พี่น้องอ่ะสีสันดีดีจัดจ้านยี่สิบสาม
ครับผม
เปิดไว้ยี่สิบสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวสองสามทบทวนยี่สิบเจ็ดเนาะแม่ลูกลูกผู้
สามร้อยห้าร้อย เศร้าเกียร
อ่ะอ้าว
เศร้าสามห้าร้อย
เอาสาวสามห้าร้อยเด้อพี่น้องสาวสามห้าร้อยเด้ออันห้าร้อยเพิ่นหอยไว้ต่อรอง <laughs> อ่ะมาอ่าโปรโมชั่นเพิ่นก็คือส่งฟรีถ้าได้ราคากันเนาะ
ครับผม
ส่งฟรีคือเก่าอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรศูนย์แปด
ครับ
ห้าสี่เจ็ด
แมน
ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่พอมีอาจสามารถได้ง่วงงามมาฝากพี่ตอนนอตอนน้องโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงบักลาน้อยน่ะนอนแล้วงามงามของเพิ่นพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อพอมีเด้อ
ครับ ครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ครับ
ได้ขายแล้วบ่มื้อนี้
ได้ขายตัวหนึ่ง
โอ้ได้ขายตัวหนึงแล้วล่ะเนาะอ่ะมันหมานครับผมขออนุญาตครับผม อันแม่สาวงามงามมาเบิ่งหน้าเพิ่นสวยพี่น้องเขาแต่งมาให้เรียบร้อยท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบประมาณต้นโตหนาตึ๊ดเลยพี่น้องเปิดเท่าไหร่ฮึ
ครับ เปิดเศร้าเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับผม
บ่ผิดพี่น้องราคาสองเก้าตัวบักใหญ่ป้าดฟังบ่ผิดได้พี่น้อง
แม่สาวครับ
แม่สาวต้นโตดีสองเก้าหนาสวย สองเก้าอุ้ยสูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเบิ่งหางเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องน้ำไตงามยาวอาลาดพี่น้องยาวงามสองเก้าเพิ่นเปิดไว้ อู้ราคางัวลังโตเพิ่นใดมาถือเพิ่นก็ขายถือถือว่าถูกนะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงมือใหม่ตัวนี้ละตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องสองเก้า แม่นอีหลีบ่สองเก้า
ครับผมสองเก้าครับห้อยน็อตพนมไพรครับ
โอ้ย โอ้ยพี่น้องราคางัวสองเก้าว่าซั่นโตบักใหญ่พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงงัวตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม
สาบเขาหัวก็แล้วครับหัวกะมานี่แหละ โอ้ ลุงเอ้ยน้ำท่วม
อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรหอยนอต
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สี่แปดศูนย์สี่ครับ
สี่แปดศูนย์สี่ฟังบ่ผิดเด้อพี่น้องสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ห้อยน็อตพนมไพรครับผม ครับ
หอยนอตเพิ่นใดมามีแตาคักๆเพิ่นใดมาแต่ละครั้งเป็นจังได๋กว่าน้ำพนมไพรเฮา
ท่วมครับท่วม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 แต่มองท่วมท่วมแต่มองท่วมละวะครับ
ว่ายท่วมละมาน้ำซี่เนาะ มัน โอ้ท่วมตอนมันท่วมไก่ซี่เนาะไก่แม่น้ำ
ครับผมสามแปะตาย
โอ้ <laughs> คือกันบ่ทันได้สามบ่ทันได้สามคือกัน
มาท่วม
<laughs> เอ้ามันหวานเด้อหอยนอตเด้อ
ครับผม
สองเก่าเด้อพี่น้องฟังบ่ผิดเนาะ
เศร้าเก้าครับ
บ้านสว่างง่วงงามเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายเนาะพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านนี้ปิดคลิปอีหลีพี่น้องมึงหันนี่ปิดหลอกๆแค่ปิดลง <laughs> เพราะว่าเห็นงัวก็เลยต่อยอดจักหน่อยเนาะเห็นสายหูบ่เป็นหยังดอกเห็นสายหูพี่น้องเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพจเรียกร้องสายหูหลายก็เลยถ่ายทำต่อมาหาสายหูกับบานนี้ปิดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ